เดี๋ยวไปดูสรุปของการแถลงข่าวนะฮะจาก 6 หน่วยงานที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ก็เป็นการแถลงการร่วมสถานการณ์ภาคเศรษฐกิจจริงและระบบทางการเงินจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว 28 มีนาคม 2568 นะครับก็ตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สาธารณชนมีความกังวลต่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อภาคเศรษฐกิจแล้วก็ระบบทางการเงินของไทยฉะนั้นเพื่อเป็นการให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านและครบถ้วน
ครับ
หน่วยงานสำคัญที่เกี่ยวข้องในด้านเศรษฐกิจและการเงินนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจึงได้ร่วมกันจัดแถลงนะครับเพื่อให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยทางวิศวกรรมด้านภาคการผลิตการส่งออกรวมถึงการท่องเที่ยวแล้วก็ยังจะมีในส่วนของตลาดเงินตลาดทุนนะฮะก็จะเป็นการแถลงพร้อมกันเพื่อที่จะนำเสนอสถานการณ์และข้อมูลเพื่อให้ผู้ลงทุนตลอดจนสาธารณชนได้รับทราบนะ เริ่มจากที่ท่านแรกก่อนนะฮะด้านความปลอดภัย
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธเนศ วีระศิรินายกสภาวิศวกร ก็ระบุว่าจากการตรวจสอบนั้นพบว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานของอาคารที่ร้องขอให้ไปตรวจสอบนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวอย่างมีนัยสำคัญอาคารต่างๆนั้นได้มีการออกแบบตามมาตรฐานวิศวกรรมในปัจจุบันที่สามารถรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ ทางนี้ก็ประเมินจากโครงสร้างหลักของอาคารนะครับไม่ได้รับความเสียหายการเข้าใช้ประโยชน์ในอาคารสามารถทำได้กับอาคารที่ได้รับการตรวจและประเมินผลเป็นสีเขียวซึ่งผลการตรวจสอบนั้นพบว่าอาคารได้รับการประเมินเป็นสีเขียวจำนวนมากอันนี้เอาภาพรวมก่อนนะ
อ่า ครับ
อาคารที่ให้ทางสภาวิศวกรไปตรวจสอบ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นสีเขียว
อือฮึ
นะแต่มันจะมีบางอาคาร
ครับ
อย่างเช่นเมื่อเช้าฟังข่าวเนี่ย
อือฮึ
มันมีกรณีของตึกสตม.
อ่า
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ใช้ร่วมกับตำรวจไซเบอร์
อ่าใช่ครับ
อันนั้นผลการตรวจสอบแต่เขาใช้
อือฮึ
หน่วยตรวจสอบเนี่ยนะฮะภายในของตำรวจเองของตร.
ครับ อือฮึ
ปรากฏว่าผล ประเมินออกมาเป็นสีเหลือง
อืม
มันก็จะมีอย่างเงี้ยเป็นบางตึกนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องไปว่ากันในส่วนของรายละเอียดฉะนั้นในด้านความปลอดภัย
ครับ
นะก็โดยสรุปจากทางนายกสภาวิศวกรก็ประมาณนี้นี้ไปดูประเด็นด้านเศรษฐกิจ
ครับ
เริ่มที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก่อน
ครับนะฮะก็คุณเกรียงไกรเทียนนุกูลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจากการสำรวจนะฮะภาคการผลิตของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญต่างๆในการผลิตยังเปิดการใช้งานได้ตามปกติรวมถึงการขนส่งวัตถุดิบและสินค้าที่ผลิตเสร็จก็ยังดำเนินการได้เหมือนเดิมทุกประการ ทั้งนี้นะฮะในภาคของการท่องเที่ยวนะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ระบุว่าขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติรัฐบาลมีการเฝ้าประเมินสถานการณ์ตรวจสำรวจอาคารสถานที่และช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่และขอให้มั่นใจว่าประเทศไทยปลอดภัยเที่ยวไทยได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ
มาดูทางด้านของการเงินและการให้บริการทางการเงินกันบ้าง
ครับ
ดร.รุ่งมัลลิกามาศรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวแสดงนะครับความมั่นใจเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานระบบการชำระเงินและการให้บริการทางการเงินเช่นระบบบัตเน็ตและระบบ Mobile Banking Application ของทุกธนาคารรวมทั้งระบบเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องเป็นปกตินะครับเช่นเดียวกับการให้บริการของสถาบันการเงินแก่ลูกค้าประชาชนและภาคธุรกิจนอกจากนี้เนี่ยแบงก์ชาติได้กำชับให้สถาบันการเงินพิจารณาให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้ที่ประสบภัยเช่นเดียวกับที่เคยให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษเมื่อเกิดเหตุอุทกภัยในปี 2567 โดยได้มีการผ่อนปรนเกณฑ์บางด้านรองรับเอาไว้แล้ว
ครับ
ถัดมาไปดูด้านประกันภัยกันบ้างเป็นยังไงอันนี้ประชาชนก็มีความวอรี่อยู่นะมีความเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย
ครับ อือ อ่า ครับก็คุณชูฉัตรนะฮะประมูลผลนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับก็บอกว่าให้ความเชื่อมั่นว่าสำนักงานคปภ.นะครับจะดูแลการเบิกจ่ายสินไหมได้ให้รวดเร็วและเป็นธรรมและก็ได้จัดตั้งศูนย์เพื่อช่วยเหลือการประกันภัยเชิงรุกนะครับประชาชนสามารถติดต่อสายด่วนได้ที่คปภ. 1186 และก็ทางแชทบอท SI
OIC Connect
ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และก็ในส่วนของความเสียหายจากการถล่มของอาคาร ทราบว่าบริษัทประกันภัยต่างๆได้มีการประกันภัยต่อนะครับออกไปเป็นส่วนใหญ่ กับบริษัทประกันภัยในต่างประเทศจึงไม่กระทบต่อสถานะของบริษัทประกันภัยของไทยซึ่งมีความเข้มแข็งอยู่ในระดับที่มั่นคงสูงนะครับ
เข้ามาในแดนของตลาดทุน
ครับ
ศาสตราจารย์ดร.พรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ก็ระบุว่าทางกลต.ได้มีการประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องและให้ความมั่นใจว่าระบบการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์และผู้ประกอบธุรกิจในตลาดทุนตลอดจนตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลสามารถดำเนินการและให้บริการได้อย่างปกติพร้อมทั้งกลต.ได้มีการผ่อนผันการนำส่งข้อมูลของผู้ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลรวมทั้งบริษัทจดทะเบียนและบริษัทที่ออกหลักทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงไฮไลท์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนโดยตรงอีกเช่นกัน
ครับ
คุณอัสสเดช คงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยระบุว่า
ครับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนในภาพรวมยังคงมีความแข็งแกร่งนะครับในภาพรวมของภาคธุรกิจสามารถจะรับมือกับสถานการณ์และดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องไม่กระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของบริษัทจดทะเบียนไทยขณะเดียวกันฮะตลาดหลักทรัพย์ก็เตรียมความพร้อมระบบและการดำเนินการทุกด้านรวมทั้งประสานงานใกล้ชิดกับบริษัทสมาชิกผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความมั่นใจสำหรับการเปิดการซื้อขายทุกตลาดในวันนี้นะครับ
นอกเหนือจากนี้นะฮะอีกหนึ่ง กลุ่มก้อนที่ประชาชนเองก็มีความกังวลนักลงทุนก็มีความกังวล นั่นก็คือในเรื่องของด้านการขนส่งและสาธารณูปโภค
ครับ
สำหรับผู้ให้บริการระบบสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ระบบรถไฟฟ้าทั้งใต้ดินและบนดิน ไม่ได้รับความเสียหายนะครับและสามารถดำเนินการได้ตามปกติ ทางนี้ก็มีการระบุนะฮะให้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ของเจ้าภาพในแต่ละส่วนงานเลย
ครับ
อย่างถ้าด้านการบินด้านสนามบินนะก็ไปติดตามข้อมูลจากทาง AOT นะฮะด้านการรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินก็ไปติดตามกับ BEM และ BTS รวมถึงนะฮะถ้าจะดูภาพรวม ก็ไปดูได้ที่ Facebook ของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อืม
ที่เขาจะมีการอัปเดตข้อมูล อยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะฮะแต่เอาเป็นว่าโดยรวม ระบบขนส่งสาธารณะ
อือฮึ
นะไม่ได้รับผลกระทบนะฮะ
ครับ
ทั้งเครื่องบิน
อือฮึ
ก็คืออากาศยาน
ฮะ
ทั้งรถไฟ
ฮะ
นะฮะตลอดจนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นี่ก็เป็นการแถลงทีนี้ไฮไลท์เนี่ยอย่างที่บอกมันก็อยู่ที่กลต.และตลาดหลักทรัพย์
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเอาโดยตรงเลยเนี่ย
อืม
นะฮะด่านแรกก็คงจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ นอกเหนือจากการพูดถึงภาพรวมเมื่อสักครู่
ครับ
คุณอัสสเดชก็ยังกล่าวย้ำนะครับว่าปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยยังคงแข็งแกร่ง ในภาพรวมของภาคธุรกิจก็สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์และดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ไม่กระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของบริษัทจดทะเบียนไทย ขณะเดียวกันเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็เตรียมความพร้อมนะฮะด้านระบบและการดำเนินการทุกด้าน รวมทั้งประสาน ใกล้ชิด
อือฮึ
กับบริษัทสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความมั่นใจสำหรับการเปิดซื้อขายของทุกตลาดในวันนี้ครับ
นะครับอันนี้ก็ในมุมของตลาดหลักทรัพย์ก็คือเอาง่ายๆคือวันนี้เปิดมาระบบพร้อมนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับความกระทบจากเรื่องของดังกล่าวนะครับ นะฮะ
แล้วก็มีการพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 มีนาคมนะฮะทางผู้จัดการตลาดก็
ครับ
ระบุว่าหลังจากที่มันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วเนี่ยระบบการซื้อขายของ SET Index ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสามารถซื้อขายได้ตามปกติแต่เนื่องจากมันต้องมีการอพยพเจ้าหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยลงมาจากอาคารที่ทำการ
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ ด้วยความจำเป็นตรงนี้ทางตลาดหลักทรัพย์จึงได้มีการหารือกับสำนักงานกลต.
ครับ
นะฮะอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการประกาศหยุดการซื้อขายตามมาอย่างที่ได้รายงานให้ทราบเมื่อสักครู่
อืม
นะดังนั้นก็กว่าจะปิดตลาดได้เนี่ยมันไม่ใช่คิดเดี๋ยวนี้
อือฮึทำเลย
แล้วทำได้เลย
อาๆครับ
ถูกไหมฮะมันต้องหารือภายในก่อน
อืม
แล้วเข้าไปหารือกับทางกลต.
อาใช่
นะเป็นสถานการณ์เร่งด่วน
ครับ
แล้วก็หารือกันในยามที่ทุกคนเนี่ยต้องอพยพลงจากตึก
เออใช่ๆครับ
ถูกไหมฮะ งั้นเร็วที่สุดเนี่ยมันก็เปิดทำการไปแล้วประมาณสัก10
อือฮึ
นาทีนะฮะถึงจะกดปุ่ม
อืม
หยุดการซื้อขายได้ทั้งตลาด
อา
อ้าวนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์สักนิดหนึ่งครับ
จริงๆ สิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้สื่อสารกับนักลงทุนมาตลอดคือ การวิเคราะห์ข้อมูล การดูข้อมูลให้รอบคอบนะครับ ซึ่งในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเนี่ยเป็นครั้งแรกเข้าใจว่าในรอบ100 ปีมั้งที่กรุงเทพ มีแผ่นดินไหวมาถึงกรุงเทพได้ รู้สึกที่กรุงเทพได้ facts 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 จริงๆต้องขอบคุณ ท่านเลขาที่เป็นตัวตั้งในการจัดเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อดึงผู้ที่เกี่ยวข้อง จากหลายๆหน่วยงานเข้ามาชี้แจง facts ให้เราฟังนะครับ facts คือข้อเท็จจริง ไม่อยากจะให้ ทุกคนอย่างที่ดร.วิทย์บอกข่าวสารมันออกไปเยอะมาก ข่าวสารที่ตื่นตระหนก ในยุคของโซเชียลมีเดียเนี่ย ต้องวิเคราะห์ให้ดี ต้องแยกแยะให้ได้นะครับว่าใครเป็นคนพูดใครพูดอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ฟังละ ทางสภาวิศวกรบอกแล้ว เมืองไทยผ่านการทดสอบ ทางด้านวิศวกรรม เราอยู่ในระดับโลก เราเจอสิ่งนี้เราไม่มีปัญหานะครับ ทางสภาอุตสาหกรรม บอกชัดเจนว่า ภาคอุตสาหกรรมทุกหน่วย ดำเนินการต่อได้ ยังแข่งขันได้ ยัง supply ของให้ได้ ยังส่งออกได้นะครับ ภาค ธนาคารการธนาคาร การเงินเสถียรภาพไม่สะดุดแม้แต่นิดเดียว ใช้งานได้ตั้งแต่วินาทีที่มีแผ่นดินไหวนะครับ ด้านคปภ.ประกันภัยก็พร้อมที่จะตอบสนองสิ่งที่ต้องช่วยเหลือประชาชน ให้ความสำคัญกับชีวิต เป็นสิ่งแรก แต่ ตัวอุตสาหกรรมเอง ตัวบริษัทเอง ตัวบริษัทประกันเอง ก็มีความแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศชาติในจังหวะที่จำเป็นนะครับ ทางสำนักงานเองกับตลาดหลักทรัพย์เราก็ประสานกันตั้งแต่วินาทีแรกเลยที่เกิดเรื่องขึ้น เพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประสานงานกับทุกภาคส่วน คุยกับทางสมาคมต่างๆ เตรียมความพร้อมแน่นอนเราให้ความสำคัญกับบุคลากรเป็นสิ่งแรกนะครับ แต่ระบบเนี่ยจริงๆ อย่างที่ท่านเลขาบอกระบบเนี่ยเราใช้งานได้ตั้งแต่ ไม่ได้สะดุดเหมือนกันเลยล่ะ เพียงแต่ว่าในเคสเนี้ยมันเกิดในเรื่องบุคลากรที่จะต้องอพยพกัน มันสร้างความไม่แน่นอน แต่ณวันนี้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ได้ปรึกษาหารือกันเช็คระบบ triple check ระบบ เช็คบุคลากร ณวันนี้ตลาดทุนทุกคนทุกภาคส่วนก็พร้อมที่จะดำเนินการและให้ service ทุกคน โดยเฉพาะช่วงจังหวะนี้ก็เข้าใจนะฮะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่จะมี AGM มีการออกรายงานอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะ ทางตลาดหลักทรัพย์ก็พร้อม ที่จะบริการเต็มที่ วันนี้เคาน์เตอร์ TSD ของเราข้างล่างก็เปิดเต็มที่แล้ว แล้วก็มี call center ที่คอยรองรับ นักลงทุนและบริษัทจดทะเบียนที่มีความต้องการความช่วยเหลือ
นั่นก็เป็นทางคุณอัสสเดชคงสิรินะครับผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็น่าจะครบถ้วน
อือฮึ
ทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนนะครับ